ครับผม เอ่อช่องพี่น้องเป็นคือช่องผมหรือเปล่าครับ ตอนไอ้ ทุ่มครึ่งนะ ที่ดีๆ YouTube ล่มเนาะ ก็มีพี่น้องมี เอฟ ซี แชทมาหากับว่า เฮ้ YouTube เป็นหยังล่ม ล่มล่มคือกันครับล่ม ทั่วโลกครับ ก็น่าจะเป็น ที่ระบบมันนะครับ ก็เทื่อก่อนก็ล่มนะครับ เดือนที่แล้วก็ล่มเนาะ เดือนนี้ก็ล่ม ผมว่าคล้ายๆ Facebook แล้วมั้ง ล่มดูนี่ช่วงนี้ คนใช้งานหลายเนาะ แต่ว่าพัทยาผมฝนตกนำพอดี ฝนตกใช้บ่ได้เลยบ่
กินน้ำกินน้ำมา
<laughs> เอาตอนแต่ว่าตอนนี้ใช้ได้ปกติแล้วพี่น้อง
กินน้ำเออแม่หมอนว่าหูเรื่องนะคะกินน้ำไหมไหม
เอาครับ ฟังเสียงน้องสาวผมก็แล้วกัน
สวัสดีค่ะสายลุงเองค่ะ ค่ะเบิ้งบรรยากาศมือนี้ อยู่ใน ป่าเนี่ยค่ะ ระวังงัวนำมือนี้เดี๋ยวสายลุงหลังจากที่ไลฟ์ไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยมีสัญญาณเนาะเลยเฮ็ดคลิปนะคะก็ก็คือมือนี้มาหน้านะคะ มาหน้ากับหมูกับแม่นะคะ ตอนเที่ยง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวหน่อย มีงัวหน่อยอยู่สองตัวมีแม่อยู่สองตัวนะคะ ตอนนี้มีงัวอยู่สี่ตัวตั้งแต่มีงัวมาสายลุงบ่